มา วันนี้ได้กล้วยมานิดนึง ให้น้องพอเป็นขนม เดี๋ยวตัวหลังไม่ได้กิน มานี่ แบ่งทางหน่อย บีให้ละเอียด เพราะว่าบางทีกล้วยมันมีเม็ด อันนี้ไม่ได้ให้กินประจำนะคะ ปกติให้กินเป็นกล้วย เป็นหญ้ากับอาหารเม็ด แต่ว่าอันนี้ได้กล้วยมาก็เลยให้น้องกิน ชอบกินกันมากกว่าหญ้าแหละ อันนี้เป็นซูคาต้าใหญ่4ตัว มีตัวนี้ตัวเดียวที่เป็นตัวเมีย ตัวเมียกระดองเขาจะแบนกว้างกว่า เลี้ยงมาพร้อมกันแต่กระดองจะแบนกว่าตัวผู้3ตัว นี่ตัวผู้3ตัว แล้วก็ตัวเมีย เลี้ยงแบบ outdoor นะคะ ปล่อยตามธรรมชาติ ไม่ใช่ตามธรรมชาติ ปล่อยออกข้างนอกนี่แหละ ปล่อยให้เดินเล่นในบ้าน แล้วก็สร้างถ้ำให้น้องเข้าไปอยู่ <laughs> หลังก็จะมีรอยเลอะบ้าง อาหารมื้อเช้า อันที่จริงน้องกินมื้อเดียวนะคะ วันละหนพอแล้ว เต่าใหญ่ แล้วก็เต่าใหญ่อดอาหารได้นะ บางวันก็ไม่ได้ให้น้อง เดี๋ยวเราไปหยิบหญ้าให้น้องกันดีกว่า มาแล้วนี่ ไปกินหญ้ามั่ง ปกติจะปั่นหญ้านะ เป็นหญ้าขนเลย หญ้าขนก็คือเก็บมาข้างทางล้างให้สะอาดนะคะ ล้างหลายๆน้ำ บางทีมีแมลงอะไรมันไปไข่ ล้างให้สะอาด ปกติก็จะปั่นให้น้องนะคะ ปั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย บางวันก็ให้แบบนี้เลย ไม่มีใครสนใจหญ้าเลยอะ หญ้า ไม่มีใครสนใจหญ้าเลย ฮัลโหลพี่ หญ้าฝั่งนี้ หมดแล้ว มันหมดแล้วลูก มากินหญ้าแล้วตัวนี้ นี่ชื่อป๊อปอาย ป๊อปอายเคยเกือบผ่ากระดองรอบหนึ่งนะ น้อง มียูริก ติดที่ก้นถ่ายไม่ออกประมาณ4วันอะไรเงี้ย ก็เลยว่ามันผิดปกติ ก็เลยไปหาหมอ ก็พบว่าเอ็กซเรย์ก็เจอว่ายูริกติดอยู่ก้อนใหญ่ที่ตูด ตอนแรกเกือบได้ผ่ากระดอง แต่ว่าลองให้หมอเขาเอา คีมหนีบอะคีบไปในตูดก่อนน้องก็ทรมานมาก ยูริกออกมาแบบ เยอะมาก สงสารน้องเลยอะ แล้วก็กลับมาเปลี่ยนตัวอาหารเม็ด ก็คือกลับมากินดีปกติ ไม่ต้องกินถาดลูก พอแล้วหมดแล้วหมดแล้ว นี่ อาหารอ้อ เปลี่ยนมาใช้จานพลาสติกนะคะ เพราะว่า จานกระเบื้องแตกเป็นโหลเลยค่ะ ข้อดีของการปั่นมันก็ดีตรงที่ว่าช่วยน้องย่อยในระดับหนึ่ง แล้วก็ กินง่ายแต่ว่าเวลาปั่นแล้วพอมันเป็นเศษเล็กๆแล้วมันจะทิ่มตา ก็อย่างเงี้ยให้น้องเขาแบบได้ เย่อกระชากบ้าง แล้วก็ไม่ติดตาด้วย <laughs> กล้วยหมดเกลี้ยงเลย นี่ครับหญ้าอยู่เนี่ย กินหญ้ากัน ก็ให้ประมาณนี้ ไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็ บางวันคือเต่าใหญ่เขาสามารถอดอาหารได้อยู่แล้ว เต่านี่ก็คือซูคาต้าคืออดอาหารได้เป็นเดือนนะ แต่บางทีเราก็เว้นแบบวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าวันไหนแดดน้อยหรืออากาศเย็นเราก็เว้น น้องก็คือจะรู้ตัวจะตากแดดเอง แล้วก็ จะอาบน้ำเอง พอเต่าใหญ่แล้วก็คือน้องจะอาบน้ำเอง แล้วก็ ตากแดดเองด้วย เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู อันนี้ก็จะเป็นอาหารเม็ดที่พูดถึงไปนะคะ เป็นอาหารเม็ดของยี่ห้อ Mr. Uncle นะคะ อันนี้เลย ที่น้องกินมาผิดตัวก็เลยเปลี่ยนมาให้กินตัวนี้ที่แจ้งไปต้นคลิปเนาะว่าน้องถึงกับขั้นต้องผ่ากระดองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาก็บอกมาเลยว่าเป็นของเฉพาะเต่าบก แล้วก็เป็นแบบ กระดองไม่ปูดนะ แล้วก็ไม่มียูริกลดยูริกได้เยอะมาก แล้วก็แช่น้ำกินง่ายด้วย แล้วก็ไม่ค่อยเละนะคะ ก็คือเท ให้มัน ซึมเอง แค่นี้ก็ให้น้องกินได้แล้ว ก็ให้มันประมาณ1นาที ก็อันนี้สำหรับเต่าเล็กทั่วไปนะ สำหรับเต่าที่ ให้กินอาหารเม็ดไหว เพราะว่าค่าใช้จ่ายจะเยอะมาก พอเต่าโตแล้วอย่างเงี้ย เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นให้หญ้าขนเป็นหลัก เพราะว่าการให้ผักบุ้งแครอทหรือว่ากล้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือให้เป็น ขนมน้องเอา เพราะมันไม่ดีต่อตัวน้อง อย่างใบหม่อนก็ถือว่าให้เป็นขนมนะ เพราะว่ายูริกก็เยอะเหมือนกัน อันนี้ก็แช่น้ำได้ประมาณนี้แล้ว แล้วก็เราก็เอาไปให้ได้เลย ค่ะ แล้วก็เต่าตัวเล็กไซส์นี้นะ ไซส์เล็กนิดเดียว ไซส์ประมาณฝ่ามือ ก็ ให้อาหารเม็ดเป็นหลัก ให้อาหารเม็ดอย่างเดียวเลย อย่าให้อย่างอื่น ของ Mr. Uncle ก็คือกินมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย ไอเต่า4ตัวเมื่อสักครู่ต้นคลิปก็เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กแบบนี้เลยนะคะ ก็ต้องแช่น้ำทุกเช้า ให้น้องขับถ่าย ตากแดด แล้วก็ ให้อาหารเม็ด ให้อย่างอื่นก็ไม่ดีน้องก็จะเป็นยูริก ก็คือให้อาหารเม็ดอย่างเดียว เพราะว่าสารอาหารเขาครบถ้วนอยู่แล้ว ก็แช่น้ำ แต่เต่าโตแล้วอ่ะ มันจะเลี้ยงง่ายกว่า ตรงที่ว่าให้กินหญ้าขน แล้วก็น้องจะแช่น้ำเอง แล้วก็ตากแดดเอง ถ้าเต่าเล็กก็นี่เนาะ แช่น้ำทุกเช้า น้องก็จะนอนตากแดด แล้วก็ให้อาหารเม็ดเป็นหลัก นี่ น้องจะตากแดดเดินเล่นกัน กระดองสวยทุกตัวเลยให้ดูขี้นะคะ สัตว์ถ้าเกิดอยากรู้สุขภาพให้ดูจากขี้ ขี้เป็นก้อนแข็งไม่เหลวนะ แล้วก็ ขี้สุขภาพดี นี่ค่ะ ถ้าเต่าเล็กเราต้องจับเขาแช่น้ำเองวันละรอบแต่เต่าใหญ่อ่ะ ส่วนตัวเมย์ซื้อกระบะอย่างนี้มาน้องกระบะไม่แน่ใจว่าประมาณเท่าไหร่ แล้วก็เอาหินให้น้องเขาขึ้นไปแช่เองได้ เขาก็จะเดินขึ้นลงแล้วก็แช่น้ำแบบนี้เอง บางตัวก็แช่นานเป็นชั่วโมงเลยไม่ยอมขึ้น นี่เจ้าตัวนี้ก็จะแช่ ตัวนี้ตัวเมียชอบแช่น้ำเหมือนกัน แล้วก็จะตากแดดเองอันนี้คือซากเมื่อสักครู่ที่ให้ไปก็คือเหลือแต่ก้านแล้ว ก็จะนอนตากแดดเองแบบนี้ เต่าตัวใหญ่เขาก็จะรู้ว่าเขากินเยอะ เขาก็ต้องตากแดดย่อยเอง ก็จะนอน เก็บซากกิน ก็จะนอนตากแดดสบายใจ นอนสบายผึ่งแดดเนาะพอเสร็จเขาก็จะขึ้นจากน้ำ บางตัวก็แช่ประมาณ 20 นาที ครึ่งชั่วโมง บางตัวก็นอนเป็นชั่วโมงเลยอะไรเงี้ย แล้วแต่เขาก็จะออกเอง น้ำก็ใส่ถังแบบนี้เปลี่ยนง่ายค่ะ สกปรกเสร็จก็เททิ้งแล้วก็ใส่ใหม่ แต่ว่า ส่วนตัวคือจะให้ใส่เป็นน้ำกรอง เพราะว่าบางทีน้องก็กินน้ำนั้นเข้าไปด้วย ตากแดดสบาย นี่ก็ เลี้ยงเต่าใหญ่ก็จะประมาณนี้ค่ะ เลี้ยงง่าย น้องเลี้ยงง่าย แล้วก็ ประหยัดโดยหญ้าขนนะ เราก็ไปเก็บมาตามข้างทางเนาะ ก็คือ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย เยอะแบบเต่าเด็ก เพราะว่าเต่าเด็กก็คือต้องให้กินเป็นอาหารเม็ดอย่างที่บอก อาหารเม็ดอย่างเดียวเลย เพราะว่าน้องเขาไม่กินหญ้า ชอบกินอาหารเม็ดกันมาก เจ้าพวกนี้ เต่าใหญ่ก็กินได้ค่ะ เต่าใหญ่กินดีด้วยอาหารเม็ดอะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายสูงมากเท่านั้นเอง ก็จะให้น้องเขาประมาณอาทิตย์ละครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอาหารเม็ด แบ่งๆกันกินเนี่ย เห็นไหมคะ ว่าของเขาอะถึงจะแช่น้ำแล้วอะ มันก็ไม่ได้เละอะค่ะ ก็คือกิน เต่าก็กินได้ เต่าเล็กเต่าใหญ่ เพราะว่าเต่าเล็กอะยิ่งเต่าเล็กก็ชอบเหยียบ เนี่ยของเขาก็ไม่เละนะคะ แล้วก็เต่ากินกระดองไม่ปูด กระดองกลมสวยทุกตัวเลย กินมาตั้งแต่เด็กตัวน้อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวมีสัตว์อะไรมาแนะนำอีกจะพาไปดูนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย